สวัสดีปีใหม่นะฮะ ก็ต้องบอกว่า อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่เริ่มต้นของปีใหม่ ส่วนใหญ่นะฮะ เรามักจะให้คำอวยพรนะฮะตอนสิ้นปีว่า ขอให้มีความสุขสมหวังทุกประการปีที่แล้วนะฮะ อะไรที่ไม่ดีไม่ประสบความสำเร็จหรือไม่เป็นไปตามความหวังเนี่ยก็ให้ทิ้งไว้นะฮะแล้วเรามาเริ่มต้นปีใหม่นี้ด้วยกันครับนะครับเราเริ่มอธิษฐานนะครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ทุกๆอย่างในเวลานี้ขอบคุณสำหรับวันนี้และขอบคุณสำหรับ อาทิตย์นี้ที่เป็นการเริ่มต้นปีใหม่สำหรับ ในปีใหม่ไทยนี้ขอพระเจ้าโปรดทรงนำทุกอย่างในชีวิตและในวันนี้ที่จะหลายๆท่านที่เข้ามาฟัง นมัสการพระองค์และฟัง คำเทศนาและคำแบ่งปันขอให้เขาได้รับพระพรและ ได้เอาไปใช้ในชีวิตของเขาเพื่อเกิดพรในชีวิตของเขาในปีใหม่นี้ด้วยพระองค์เจ้าค่ะพระองค์อธิษฐานและฝากทุกอย่างไว้ในหัตถ์ทรงฤทธิ์ของพระองค์ทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ความหวังฮะเป็นสิ่งที่เราต้องมี เพราะเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความเชื่อมั่นหรือการคาดหวังในสิ่งที่ดีนะฮะแม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากความหวังช่วยให้เรามีกำลังใจ ที่จะเผชิญปัญหาในความยากลำบากและให้เราก้าวเข้าต่อไปข้างหน้าครับ คำถามคือ วันนี้เรารู้ไหมครับว่าเราหวังอะไร วันนี้นะฮะ โลกสอนให้เรามีความหวังแบบที่โลกในปัจจุบันมีนะฮะเพราะความหวังเป็นอะไรฮะเป็นพลังงานที่กระตุ้นให้เราเดินหามัน สังคมโลกมักสอนให้เราเริ่มต้นสร้างความหวังเพื่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ฉะนั้นเราจึงพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อจะให้สมหวัง แต่ความเป็นจริงในชีวิตครับเราเจอทั้งความ สมหวังและผิดหวัง เวลาเรา สมหวังนะเราก็มีความสุขกับมันแต่เวลาเราผิดหวังฮะ เราทำอะไรกับชีวิตของเรา คุณรู้ไหมครับว่าความจริง ความหวังมันคือความว่างเปล่านะฮะ มัทธิวนะฮะบทที่6ข้อ19บอกว่า อย่าสะสมทรัพย์สมบัติเพื่อตัวท่านเองไว้ในโลกที่อาจเป็นสนิมและที่แมงกินเสียได้และที่ขโมยอาจ ทะลวงลักเอาไปได้ และในชีวิตจริงของเราฮะไม่มีใครสมหวังไปซะทุกเรื่องนะครับความผิดหวังเป็นส่วนหนึ่งของ ชีวิตของเราที่เราต้องเจอนะฮะแต่เราผู้มีความเชื่อในพระเยซูนะครับ มันมีความพิเศษอย่างหนึ่งครับนั่นคือเราดำเนินชีวิตไปกับความหวังของโลก ไปพร้อมกับความหวังฝ่ายจิตวิญญาณฮะด้วยการพึ่งพาพระเจ้าของเรานะครับและด้วยการพึ่งพาพระเจ้า ความหวังหรือความผิดหวังบนโลกจะเปลี่ยนเป็นโอกาสสำหรับการเริ่มต้นใหม่ของความหวัง ซึ่งงั้นผู้ที่มีความเชื่อในพระเยซูเนี่ยการดำเนินชีวิต ด้วยความหวัง มีอยู่2ประการครับคือความหวังฝ่ายโลกนะฮะกับความหวังฝ่ายจิตวิญญาณนะฮะความหวังฝ่ายโลกมันไม่แน่นอนครับ วันพรุ่งนี้ ดีอีกวันร้าย ก็เป็นไปได้ฮะแต่ความหวังฝ่ายวิญญาณนะ มันคือคำสัญญาที่ผ่านมาทางพระเยซูคริสต์ นั่นคือความรอดและชีวิตนิรันดร์ ในโรมนะฮะบทที่8ข้อที่22ถึง25บอกว่าเพราะว่าเรารอดด้วยความหวังแต่ความหวังในสิ่งที่เราเห็นนั้นไม่ได้เป็นความหวังเลยด้วยว่าใครเล่าจะยังหวังในสิ่งที่เขาเห็น แต่ถ้าเราหวังว่าจะได้สิ่งที่ยังไม่เห็นเราจึงมีความอดทนคอยสิ่งนั้นนะครับในพระคัมภีร์ข้อนี้กำลังบอกว่าถ้าหากสิ่งที่หวังสามารถมองเห็นหรือสัมผัสได้นะฮะมันก็ไม่ใช่ความหวังอีกต่อไป เพราะความหวังคือสิ่งที่อยู่ในอนาคตของเรา ดังนั้นเมื่อเราหวังในสิ่งที่เรามองไม่เห็นเราต้องมีอะไรครับมีความอดทน เพื่อเราคอยสิ่งนั้นจนกระทั่งสำเร็จตามคาดหวังนะครับ ความหวังบนโลกมันไม่มั่นคงครับแต่ความหวังฝ่ายจิตวิญญาณ ที่อยู่บนทางของพระเจ้านะฮะมั่นคงและแน่นอนครับผม แต่เราต้องดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราหวังไว้ด้วยครับ ยกตัวอย่างนะฮะ ว่าเราสอดคล้องยังไงนะครับสมมุติว่าถ้าเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่วันๆเราไม่ทำอะไรครับกิน และนอน ขี้เกียจ คุณว่าชีวิตคุณจะดีขึ้นไหม เป็นเรื่องยากนะฮะ แบบเดียวกันครับถ้าเราอยากจะไปอยู่กับพระเจ้าของเรา แต่เราใช้ชีวิตที่ไม่สอดคล้อง กับสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เป็นการที่คุณจะได้กลับไปอยู่ในแผ่นดินพระเจ้าหรือ ที่เราบอกว่าแผ่นดินสวรรค์น่ะ มันคงเป็นเรื่องยากฮะ ฉะนั้นการดำเนินชีวิตของเราต้องสอดคล้องกับคำสอนของพระเยซูคริสต์ที่มาถึงเรา และลงมือทำตั้งแต่วันนี้ ยากอบบทที่2ฮะข้อ7ข้อที่17บอกว่าความเชื่อที่ปราศจากการกระทำก็ไร้ผล ดังนั้นถ้าเราเริ่มลงมือทำ สิ่งที่เราหวังไว้ฝ่ายจิตวิญญาณเราจะไม่มีทางผิดหวัง และถ้าเราดำเนินชีวิตทางฝ่ายจิตวิญญาณให้สอดคล้องกับความหวังฝ่ายโลกเราจะผิดหวังน้อยลงเพราะอะไรฮะเพราะการพึ่งพาพระเจ้าแม้จะผิดหวังแต่เราจะมีความหวังในใจในพระเจ้าของเรามันทำให้เรามีกำลังใจที่จะเดินต่อ แม้ในโลกใบนี้นะอาจจะไม่สมหวัง แต่ในโลกหน้าเราสมหวังแน่นอนครับ แต่ในความ ให้เรามีความเชื่อในความหวังและเราจะดำเนินชีวิตโดย ความหวังในความเชื่อนั้นนะครับ ชีวิตอาจจะไม่สมบูรณ์แบบฮะแต่สันติสุขของพระเจ้านั้นสมบูรณ์แบบ และความสุขที่มาจากความ และความสุขที่มาจากพระเจ้าสมบูรณ์แบบเสมอครับ ในโลกใบนี้นะฮะไม่มีในโลกใบนี้ เคยสมบูรณ์แบบมาก่อนนะจนกระทั่งความบาปเข้ามา โลกใบนี้ก็ไร้ซึ่งความสมบูรณ์แบบ โลกใบนี้จึงไม่เคยสมบูรณ์แบบสำหรับ ใคร ชีวิตเราก็เช่นกันครับ ชีวิตบางคนมันเต็มไปด้วยความมีความชีวิตบางคนเต็มด้วยรอยแผลและความเจ็บปวด แต่ผมอยากให้เรามองหาความงดงามที่ซ่อนอยู่ในความไม่สมบูรณ์นั้นนะครับ มี เหตุการณ์หลายเหตุการณ์ในชีวิตของผมนะเข้าไปอยู่ในความผิดหวัง ความผิดหวังที่ผมเข้าไปอยู่มีอยู่2ครั้งครับ ครั้งแล้วครั้งเล่า นะฮะ มันมีเหตุการณ์หนึ่งครับที่ ครอบครัวผมเนี่ย ล้มละลายครับมันเกิดจากวิกฤตครั้งหนึ่งที่สมัย ช่วงเงินบาทลอยตัวครับ ต้มยำกุ้งใช่ครับแล้วก็ครอบครัวผมเนี่ยทำธุรกิจกับข้าราชการ หน่วยงานรัฐ แต่ หน่วยงานรัฐไม่ปล่อยเงินให้หมายถึงเวลาเราทำงานเสร็จแล้วเนี่ยเรา เอางานเนี่ยไป เรียกไปเบิกเงิน รัฐบาล ไม่ออกเงินให้ฉะนั้นนะธุรกิจที่เป็นเกี่ยวกับหน่วยงานรัฐของผมตอนนั้นนะพี่ชายผมเนี่ยเรียกว่าพังครับไม่เหลืออะไรเลยครับ ล้มละลายครับเป็นหนี้เป็นสิน <coughs> มันเลยทำให้ผมเนี่ยมีพอมันล้มละลายเสร็จแล้วเนี่ยตอนนั้นชีวิตผมก็ไม่รู้ทำอะไรเหมือนกันเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ทำแล้วครับมันไม่มีอะไรทำให้พอครับมันไม่แทบไม่มีบ้านจะให้อยู่ด้วยซ้ำไปตอนเวลานั้นพี่ชายผมคนหนึ่งก็เลยเสนอให้ผมเนี่ยสนใจไปอยู่ชุมพรเขาไหม ผมก็เลยเลือกที่จะไป คุณรู้ไหมครับว่าทำไมผมถึงเลือกที่ไปจังหวัดชุมพร เพราะผมไม่มีทางเลือก ด้วยชีวิตผมที่เกิดมาค่อนข้างด้อยโอกาสอยู่แล้วนะฮะ มันไม่มีทางเลือกเยอะหรอกครับ ผมก็เลยไปกับพี่ชายผม ผมจำได้ครับวันที่ผมไปผมนั่งรถไฟไปฮะ ระหว่างนั่งรถไฟไปเนี่ยผมต้องบอกนี่นะครับผมไม่เคยไปจังหวัดชุมพรเลยฮะผมไม่รู้ด้วยว่า พี่ชายผมเนี่ยจะไปอยู่บ้านพี่สะใภ้ผมไม่รู้ด้วยนะฮะว่าพี่สะใภ้ผมเป็นยังไงคือผมไม่เคยไปเลยครับ แล้วผมก็ไม่เคยนั่งรถไฟไป ถึงชุมพรไม่เคยไปเลยแล้วผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ชุมพรเนี่ยมันไกลขนาดไหน เวลาตอนนั้นนะครับผมนั่งรถไฟไปนะครับ ผมจำได้ว่าช่วงนั้น ผ่านจังหวัดประจวบ ที่ผมรู้ว่าผ่านจังหวัดประจวบเนี่ยเพราะพี่ชายผมบอกว่า ข้างหน้าภูเขาที่ผมเห็นเนี่ย เขาเรียกว่าเทือกเขาตะนาวศรี พี่ชายผมเล่าให้ฟังว่ามันเป็นเทือกเขาเมื่อก่อนที่พม่ายกทัพมาตีกรุงศรีอะ ผมก็นั่งมอง คุณรู้ไหมครับเวลานั้นผมรู้สึกยังไง คือผมไม่รู้ว่าอนาคตพรุ่งนี้ผมจะเป็นยังไง ผมไม่รู้อะไรสักอย่างในชีวิตตอนนั้นเลย และสิ่งที่ผมรู้สึกได้ตอนนั้นคือ ผมมาทำอะไร มันเป็นคำถามที่โคตรไร้อนาคตเลยคุณรู้ไหม แต่ผมก็ผ่านวิกฤตตรงนั้นมาได้นะครับ เพราะผมรู้อยู่ว่าผมไม่รู้ว่าผมมาทำอะไรแต่ผมรู้ว่าพระเจ้าอยู่กับผม ผมรู้ว่าพรุ่งนี้ผมไม่รู้เป็นยังไงแต่ผมรู้ว่าพรุ่งนี้พระเจ้าจะนำผม เท่านี้เองครับ ด้วยความหวังที่ผมมีพระเจ้า มันเลยให้ผมผ่านเหตุการณ์ตรงนั้นมา ทุกวันนี้นะครับ ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของโลกภายนอกฮะแต่คือการตัดสินใจของเราที่มองเห็นความงามที่ไม่สมบูรณ์แบบและเลือกที่จะยิ้มแม้ในวันที่ดูเหมือนจะไม่ยุติธรรมกับเรา และทุกวันนี้นะฮะโลกก็ยังไม่ยุติธรรมกับผมเหมือนเดิมครับวันนี้วันที่ผมยืนแบ่งปันเนี่ย ครอบครัวผมก็ล้มละลายเหมือนเดิมไม่ใช่ล้มละลายนะล่มสลาย บ้านที่ผมเคยนอนนะฮะ ก็ไม่มีฮะ ครอบครัวที่ผมเคยมีฮะ วันนี้ไม่เหลืออะไรเลยครับ ต่างคนนะฮะต่างหกระเหิน รวมทั้งผมด้วยในเวลานี้นะฮะ แต่ผมก็ยังมีรอยยิ้มอยู่ ผมไม่เคยเอาความหวังมากำหนดชีวิตของผม ผมไม่เคยเอาความสิ้นหวังนะครับเอาใหม่ผมไม่เคยเอาความสิ้นหวังเนี่ยมากำหนดชีวิตของผมแต่ผมให้พระคุณมาเป็นตัว กำหนดชีวิตของผมในแต่ละวัน ที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่ใครอยากสงสารผมนะครับ แต่ผมอยากจะให้รู้ว่าเวลาที่ผมบอกว่าผมเข้าใจใครสักคนหนึ่งที่ผิดหวังผมเข้าใจจริงๆครับ เวลาใครสักคนมาคุยกับผมเนี่ยผมบอกผมเข้าใจไม่ใช่ผมเข้าใจแบบชุ่ยๆนะฮะเข้าใจเพื่อให้เขารู้สึกว่าเอ้ยมีคนเข้าใจไม่ใช่นะครับ ผมเข้าใจคนที่ผิดหวังจริงๆและผมก็รู้ว่าผมควรจะทำยังไงหรือจะพูดไงคนที่ผิดหวัง ฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าคุณกำลังสิ้นหวังนะฮะอย่าปล่อยให้ความสิ้นหวังหรือความผิดหวังเป็นตัวกำหนดชีวิตของคุณนะฮะ จำไว้นะครับว่า อย่าความผิดหวังไม่สามารถกำหนดชีวิตเราได้ พระเจ้าต่างหากที่กำหนดชีวิตของเรา ในสดุดีนะฮะบทที่39ข้อที่7บอกไว้ว่าข้าแต่พระเจ้าความหวังของข้าพระองค์อยู่ในพระองค์ และในวันขึ้นปีใหม่นี้นะครับผมก็ขออวยพรนะฮะให้พี่น้องทุกคนนะครับ สมหวังนะฮะ ด้วยพระคุณของพระเจ้า แล้วก็ขอบคุณ พี่น้องทุกๆคนนะครับในที่นี้ด้วยนะครับที่ เรามีชีวิตที่อยู่ด้วยกันในเวลาท่ามกลางเวลานี้นะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับแล้วก็ผมก็ขอบคุณด้วยที่ผมได้มีโอกาสมาแบ่งปันในวันนี้นะครับในวันปีใหม่นี้ฉะนั้นผมขออธิษฐานและขอบคุณ ทุกคนในที่นี่นะครับ ร่วมกันอธิษฐานนะครับ ก็แต่พระเจ้าข้าพระองค์ขอบคุณ ในความรักของพระองค์ขอบคุณพี่น้องตั้งแต่ Khaohinsorn ทุกๆคนที่มีความรักให้แก่ข้าพระองค์ในเวลานี้ <coughs> ขอบคุณที่พระเจ้าให้ข้าพระองค์นั้น และพี่น้อง Khaohinsorn นี้ได้ผูกพันในความรักในครอบครัว ข้าพระองค์ก็ขอพระเจ้าโปรดทรงเมตตาที่พี่น้องข้าพระองค์ทุกคนลุงป้าน้าอาทุกคนที่นี่ที่จะอวยพรเขาที่เขาจะเติบโตในเส้นทางของพระองค์ที่เขาจะมีความหวัง ไม่ใช่แค่ความหวังในโลกใบนี้เท่านั้นแต่ความหวังที่จะได้กลับไปหาพระองค์และได้ไปอยู่ด้วยกันในที่นั่นขอพระเจ้าโปรดอวยพรทุกๆคนในท่ามกลางเวลานี้พระองค์เจ้าค่ะอธิษฐานและขอพรจากพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณครับ